แข่งขันชักเย่อชิงแชมป์โลก ในการแข่งขันกีฬาในปีนี้นะครับ
สีเขียว สีเขียว
นักกีฬาครบนะครับ
สีเขียวสู้สู้
นักกีฬาฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวครับ
สีเขียวสู้สู้
ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวเท่านั้นครับ นักกีฬาอย่าถอดรองเท้านะครับเพื่ออันตรายต่อไปเป็นการแข่งขันชักเย่อฟังเสียงนกหวีดครับ
พร้อมไม่พร้อม กองเชียร์พร้อมไหม
กองเชียร์พร้อม ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวครับ
นักกีฬาอย่าเพิ่งเดินนะคะ นักกีฬาพร้อม
เดี๋ยว กองเชียร์อย่าจับกองเชียร์อย่าจับ กองเชียร์อย่าจับ ฟาวสีชมพูฟาวรอบนี้สีชมพูฟาวสีเหลืองนำไป เออ ไม่กติกาของเรารอบนี้ เราไม่ได้เป็นเหมือนคู่ วี ไอ พี นะรอบนี้อ่าตอนนี้สีแดงนำไปหนึ่งแต้มโอเคครับมา สลับฝั่งครับสลับฝั่งสลับฝั่งสลับฝั่ง
สลับฝั่งค่ะ
อ่าอ่ากองเชียร์ออกมาดูข้างๆครับอ่า อ่า อ่า ผู้ชายเตรียมตัวนะครับผู้ชายเตรียมตัวนะครับคู่ต่อไปนะครับ ตอนนี้สีเหลืองเป็นฝ่ายนำไปแล้วหนึ่งแต้ม
สลับค่ะ
ใช่ครับ อ่าต่อไปจะเป็นการแข่งขันในรอบที่สองของ การแข่งขันชักเย่อหญิงนะครับ
ถ้ารอบนี้เหลืองชนะอีกนั่นหมายความว่าแพ้ไปเลยแต่ถ้ารอบนี้ชมพูเข้านะคะยังชิงกันอีกรอบนะน้องตานะ
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับโอเคครับพร้อมนักกีฬาพร้อม
กองเชียร์พร้อมไหม
ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับ เริ่มแล้วเอ้าปุ๊บจบปุ๊บปุ๊บจบปุ๊บปุ๊บจบปุ๊บเอ้าเอาเอาเร็ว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 
ไปไป
สีเหลืองการแข่งขันชักเย่อ ทีมหญิงสีเหลืองเป็นฝ่ายชนะ ต่อไปชักเย่อชายครับอ่าสีชมพูอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ
นักกีฬาชายเตรียมตัวได้เลยนะคะ
สีชมพู ครับสีชมพูอยู่ฝั่งทางด้านขวามือเลยครับสีชมพู ต่อไปสีเหลืองนักกีฬาชายเตรียมประจำจุดเลยเชิญเลยครับ นักกีฬาชายครับทั้งสิบท่าน นะ เราเริ่มอยู่ที่จุดสีเขียวนะครับเริ่มอยู่ที่จุดสีเขียวโอ้ตอนนี้สีเหลืองเลย